องค์การพระมหาเถรตำแย องค์การพระมหาเถรตำแยบทนี้เป็นของหลวงพ่อกวย ท่านให้ใช้เสกขับไล่คุณไสยมนต์ดำ และสิ่งอัปมงคล 108 ประการ ท่านให้ใช้ทำน้ำมนต์รดพรมในบ้านที่แน่นอน ท่านให้สวดภาวนามนต์บทนี้ ต้องตั้งจิตให้นิ่งและเป็นสมาธิ และมีความศรัทธาก่อนเสมอ มนต์บทนี้จะรับสิ่งดีๆเข้ามาสู่ตัว ส่วนสิ่งอัปมงคลทั้งหลายให้ออกไป อย่าได้มาเข้าใกล้ตัวเราและเกี่ยวข้องกันเลย โอมประสิทธิ มหาประสิทธิ พระฤๅษีทั้งแปดตน เธอจึงจะใช้ให้กูไปนิมนต์พระศรีสรรเพชญ์ เสด็จมาอยู่เหนือเกล้า อีกทั้งสมเด็จพระพุทธเจ้า จึงเข้ามาอยู่เป็นที่สำคัญ ท้าวพญาทั้ง 84,000 เธอจึงใช้ให้กูออกไปนิมนต์พระมหาเถรตำแยผู้เรืองฤทธิ์ สิทธิแท้ สิทธิดล อาจเข้าใจคน รู้ทุกประการ จึงเชิญสมเด็จพระมหาเถรตำแย เข้ามาแก้ผ้าพยนต์อันนานา โอมนะโมพุทธายะ โอมนะโมธัมมายะ โอมนะโมสังฆายะ มะอะอุ อุอะมะ สิทธิแท้จึงมาแก้ผ้าพยนต์อันนานา จิเจรุณิ แก้โคนามหิงสา สัทธวิปิปะสะอุ แก้รูปวิญญา แก้ผ้านาสิก แก้ผ้านากร นะมะพะทะ แก้รูปกินนรีและกินนร อสังวิสุโลปุสะภุพะ แก้คุณวิทยาธร ก็อาจจะชนะแก่ฝูงผี ภูตและผีพาย ผีตายโหง และผีตายห่า อสังวิทา อุกะยะปะ แก้รูปที่ฝังในป่าช้า เผินหน้าและเผินหลัง ให้รัก ให้ชัง ให้คลั่งมัวเมา พุทธังปัจจขามิ ธัมมังปัจจขามิ สังฆังปัจจขามิ แก้คุณชะมดและผีปอบ มะกรูดและส้มป่อย ฝังรูปและฝังรอย หนทางสามแพร่ง พะทะนะมะ แก้คุณพิษแสลงและยาแฝดที่เขากระทำ มายะทาโส แก้คุณมนต์มงคลคาถาต่างๆ ที่เขากระทำมาด้วยว่านและยา ให้ลำจวนจิต อิกะวิติ แก้คุณไม่ไล่ เอาปลายปักและรูเดิน ให้เป็นเสนียดแทงเกลียวประกับ ทับกันดูน่าพิลึกสะพรึงกลัว ขนหัวพองสยองเกล้า ณ ถอดโมถอนพุทธคอนทาเคลื่อน ยะให้หลุดเลื่อนออกมาเสียจากธาตุทั้งสี่ Iti yantaṃ ให้เบิกทวารบานประตูยนต์ Sabbe yakkhā palāyanti. อีกทั้งฝูงหมู่มุขเทวดาต่างๆ เข้ามาชุมนุมนั่งฟังพระราชโองการ Iti pāramitānubhāvena parājitā diso disaṃ sabbe yakkhā palāyanti. พวกมึงจงถอยหลังออกไป Gaccha amumhi okāse tiṭṭhāhi.